สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกครับทีมงาน
เมียนาย
อืม ให้ก่อน เออครับ เอาละครับอ่าคลิปนี้เราจะมาแนะนำสูตรเมนูแบบทำแบบหมูพวกนะครับอ่าพวกหมูสามจั้นซี่โครงหมู วันนี้ก่อนว่าจะเนี้ย
ตามให้ถุง
คั่วแฮม
เพื่อไปกิน
นั่นนะครับคั่วแห้มหมูนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูสูตรน้ำพริก แต่ว่าอึกจะปิกก่อนได้อึก
ครับครับ
กลับเข้าบ้านก่อนนะ
ครับ
โอ้ก็มาเป็นอย่างนะครับอ่าเพราะคลิป อ่าอันนี้เขาก็บ่ค่อยมีคลิปฮือฮือ เอฟ ซี ได้พอเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันงานมันหนักเนาะก็อู้แล้วอู้แหมเนี่ยเนาะ อ่าสักวันหนึ่งต้องเป็นของชีวิตคนบ้านนอกนะครับ <laughs> เห็นแล้วละ ซิกใหญ่อย่างตุ๊เจ้าจะซิกแล้วมันนี่นะ
หวาย
<laughs> ครับอ่าเดี๋ยวก่อนแนะนำน้ำพริกนะครับ สูตรคั่วแห้มนะครับเดี๋ยวจะช่วยกันนะนะครับ ครับนี่เขาจะเลือกเอาเป็นเนื้อเนื้อมันหน่อยนะครับ เออเอาละ
พอละ
นะครับ
อันนี้ไม่ใส่แกงผักกาดมันหูกัน
<laughs> การเรียบรอบกัน <laughs> นี่ก็ว่าการนะ <laughs> เออขอติดตามนะครับช่อง
โอ้ยตามมัน
เอฟ ซี เนอร์แข่งประกาศนะครับ
โหลดได้ไหม
อืม
เอาตัว
แล้วแต่นะครับบางคนก็ชอบติดมันก็ได้นะครับ แต่นี่ ก็จะเอาติดแบบกระดูกหน่อย นะครับ ก็ซับแบบชิ้นพอดีพอดีเนาะ นะครับพอจะเนี้ยประมาณสักจานหนึ่งเนาะ หลากหลายเมนูนะครับ ถ้าติดกระดูกอ่อนสมอนะครับเนอนี่นะติดซี่โครงนะครับเด็ดขนาด โอแฮมนะครับ
มันต้องตอนไงอ่ะ
ตอนพอดีพอดีเนาะ อ่าก่อนกกก่อน เออก็กลับไปก่อนละนะครับ
เสียงใครดังไปหน่อย
บอกจะฟังไม่กินเออนั่นกกก่อยๆเดี๋ยวข้างบ้านพอจะได้ยิน <laughs> นึกว่าลาบจีน <laughs> แต่ใจยัง เฮ้ย
ผู้หลาย
ซิกเออเข้าไปกินก็เข้าครับแม่ก่อน <laughs> ไม่ได้กินกับข้าวแม่หลายวันละแกบอก มาหมูแซ่บเรียบร้อยขอแนะนำน้ำพริก คั่วแฮมนะครับ อ่า
เอาพักได้บ่เอาพักได้บ่
นี่ก็เหลือสามคน เออพักมาตัวอ่ะ
แต่เอาจานเหลือใบมะกรูดหน่อยครับ
มาครับขอสูตรน้ำพริกก่อนนะครับคั่วแฮม
อ่า รากผักชีหอมหอมแดงหอมขาวพริก ตะไคร้เครื่องเทศกะปิรสดี แล้วก็
ขาดมาได้เนาะผงกะหรี่นะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็เป็นผัก อ่าแต่เนี้ยคั่วแห้มนะครับก็มีพวก ยอดโกสนนะครับผักชีฝรั่ง นะครับ แล้วใบยี่ลา นะครับใบใบจันใบจันนะเนาะ
ครับ
กะเพรา ใบมะกรูดอ่าประมาณนี้นะครับเอาละครับ เราจะมาตำน้ำพริกกันก่อนนะเดี๋ยวจะโซโล่สักคำนะครับ โอ้นี่แก้วกะจับมาแล้วครับอืมมามาถึงแล้วพอดีเลยตามน้ำพริก เดี๋ยวคอแห้มละหายใจเร็วๆ อืมเส้นอุ๋ย
พวกเห็นด้วย
เออครับ อ่าอ่ะเส้นอุ๋ย
เครื่องเทศ
อืม เครื่องเทศ
เครื่องเทศแต่ก็อยู่วัดนะครับ
อืมอ่า เห็ดตะไคร้เนี่ยใส่ไปเลย ครับนี่ เออนะครับหลายพอชี้อันต่ำยากๆลงไปก่อนเนาะ
พริกแห้ง
ครับ หอมแดงใส่ทีหลังนะครับเนอเดี๋ยวมันใจเดี๋ยวมันต่ำแล้วมันเสด็จเข้าตามันหมวน
นี่อะไร
เออรากผักชีครับ
รากผักชีครับ ไอ้สองอย่างนี้มันละเอียดไว้เนาะ
เออแม่นนะครับอันนี้มันต่ำง่ายมันเป็นอย่างใส่ที่หลัง
ครับ แล้วก็ใส่ที่หลัง
เออนะ ดูฝีมือการตำ พริกของเซียนอุยกันแล้วข้อจะแข็งขนาดไหน โอ้นี่ก็ขอติดตามนะครับทั้งช่อง เอฟ ซี นะครับ
เตาญี่ปุ่น
โดดตำเนาะ
แกงผักกาดใส่ป่า
เครื่องเทศก่อน
อืม ก่อนสีขาคอนออนใส่สักโบกอ่ะ
ไปไหนอะ
เออเออสักโบกก่อน <laughs> พวกไหน <laughs> เออ ป้าหกขาตามน้ำพริกคึกขนาด
นี่ เกือบแม่เบี้ย
<laughs>
เกือบถึงแม่เบี้ยไหน
สูงยาวอืม โอ้อุ้ยน้ำพริกเรียบร้อยละโอ้เร็วทันใจรู้เนี่ยมาถ้าจะเป็นคนคั่วนะครับมานี่
อ่า
มา ผมลงมือเองวันนี้ มันนะครับ ต้องใส่ตัว นะเดี๋ยวรอน้ำมันห้อนกัมนะครับ
เอ็นสองสามหัว หัวเอามาเป็นสองสามหัวเนาะ
แล้วค่ากระเทียมให้หน่อยเนาะ นี่ครับ โอ้ยมันไม่ได้ตุบ
เป็นยัง ใส่เป
เพราะว่าค่าน้ำมันนี่มันเฮาเนี่ย ครับ
อ่ะพริก
อ่ะเฮ้ยกำตั้งตั้งอ่ะ สักอ่ะ โอ้พริกจะนักลงไปจ้ะ
มันเผ็ดอ่ะ
โอ้โหไฟนะครับมันรีมันมันรีได้เหมือนแก๊สเนาะ เห็นหมดก็ทิ้ง
ไปเลย
เนาะหัวพริก ก็เครื่องมันนี่เครื่องเทศเครื่องอย่างนี้มันเผ็ดนะครับ
น้ำล้างครกแข็ง
เออใจเย็นๆไอ้น้ำเดียว นี่ครับ คั่วพริกหอมๆก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวรอกำครับอ่าต้องมันกลนนะครับเนอ ครับโอ้เครื่องนี้หอมแล้วนะครับ เตามันสูงไปหน่อยเนาะ นี่เอาหมูนะครับลงไปเลยนะครับคั่วตัว เอฟ ซี ก็ลองไปทำดูนะครับเออสูตรคั่วแห้มหมูนะครับ คั่วแห้มไก่คั่วแห้มหนูคั่วแห้มหมูนะครับสูตรเดียวกันหมดนะครับน้ำพริก อ่ะเดี๋ยวให้คนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
อ่า
ครับว่า เรารู้สึกว่ามันจะไหม้นะครับเราก็ต้องเอาน้ำ เอาน้ำล้างโคกเขาเนี่ยใส่ทีละน้อยนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ ครับ ตอนนี้เริ่มหดตัวละนะครับหมูอ่า นี่เขาจะใส่น้ำแล้วนะครับใส่น้ำไปก่อนผงกะหรี่นี่เขาใส่ที่หลังนะครับเนอะครับ เอาน้ำล้างครกนั่นนะครับใส่ไป นี่ครับเดี๋ยวเนี่ย คั่วไปเลยให้มัน แห้งลงไปสักน้อย เขาจะเติมผงกะหรี่นะครับ ผงผงนัวผงพักที่หลัง โอเคครับเนี่ยออกมาในสักกำครับเราน้ำแห้งนะครับโอเคครับ
อ่า
ครับเวลาเขาจะใส่ผงกะหรี่เนี่ยเขาเหมือนต้องให้น้ำมันแห้งลงไปนะครับ บอกแบบคลุกคลิกนะครับอันนี้เขาจะเอาเทผงกะหรี่ลงไป ประมาณสักหนึ่งซองนะ
แน่นฮอต
ใกล้ละ
แน่นเลย
อืม นี่เราเพิ่มความหอมนะครับ
ไอ้ยี่มาหมอโต
ใส่ไปเลยหมดซองเลยนะครับ
ก่อนแต่ วางลงมาเลยวางเนี่ย
ใจเหมือนกันหมดอ่ะ พ่อผมเฮ็ดกินผมเฮ็ดทั้งปีละอ่ะ
เอานะครับ รีแล้ว
นี่รสดี
ตัวด้วยผักนะครับ
ชอบ
โอ้หอมขนาดผงกะหรี่
น้ำมันหอย
นะครับ ใส่ผักเพื่อซุกกับน้ำจะแห้งพอดีนะครับ นี่ครับผัก
อ๋อแสดงว่าบ่ใส่บ่บ่ได้ปรุงเห็นไหมจ๊ะ
โอแฮม อ๋อสูตรนี้มันต้องใส่นะครับเน้อพวก
นี่ไอ้อุ้ยนี่แฮม
ซีอิ๊วขาวพวกนี้นะมันต้องใส่
อืม
ใส่เลย
ไอ้อุ้ยเอาเอาเอาผักมาใส่ใส่ผักหลายๆ
ใส่นักผักอะล้ำ
งบเดียวสองงบงบเดียวพอแล้ว
ดีน้ำออกได้แต่ อืม
ซุ่ม
อืม โอแฮมต้องเน้นผักครับ น้ำเหลือให้ไหมยัง
ใส่หมด
หมดเลย
เอาจนเบิดเลยบ่
อืม
อืม
สักไป
อ่า
อ่า
ให้เสีย
โอเค
พอ
ก็สั่นผมไปเก็บไว้ผมนึกว่าอยู่ใจ
เราพัก มันหยอบให้น้อยเขาเดี๋ยวโอเคแล้วนะครับมาผงนัวไม่ไหนขอผงนัวอย่างเดียว
อืม
อืม โอ้ เป็นนักลำนักเนอพี่น้อง อ่ะโอเคได้ละโอ้ย อืม นี่นะครับคั่วแห้งมือต้องธรรมดามันก็ต้องมีน้ำกุ๊กคิดน้อยนะครับ
น้ำน้อยลงไป
บอบอมันมันจะแข็งอ่อมไหมเฮ้ย
ก็จำน้ำแล้ว
เป็นไก่เป็นอย่างกันเนี้ยได้นะครับสูตรนี้เลยนะครับ อ่ารอพักมันยุบตัวมันสุกสักน้อย
ปล่อยมันโยมกันปล่อยมันโยมกัน
น้อยเดียวนะครับ
รู้จักบ่ล่ะปล่อยมันโยม
อืมยมหรือยุบตัวยอบ
<laughs> เอาละผมเอาไปเก็บกันเด้อ
จริงแล้วก็เข้ากับผมก็ทำเป็นทุกอย่างนะครับแต่ว่าบางครั้ง มันแบบมีคนจ่วยไทยนะครับก็ถึงเป็นต้องไทยนะ ถ้ากรมาอยู่สักง่ายยุ่งนะครับนั่นนี่กรอยู่แบบ กรจ่วยไทยนะครับ นะพักแบบ ซุกมาให้มาดีนะครับเพราะมันจะได้กรอบนะเพราะพักประเภทนี้มันกินสดได้หมดนะครับ นะแบบกรอบถ้าซุกน้ำไปมันจะเหนียว โอ้มาละได้ละเดี๋ยวขอจิ้มกับน้ำซุปมันเป็นไงห้อง ขออนุญาตใส่ปากเลยนะครับเราบ้านเฮาถ้าจิ้มก็จิ้มปากเรา อืม เดี๋ยวเอาน้ำปลามาหน่อย
อุ้ยน้ำปลาปะ
น้ำปลาโอเคละครับทุกอย่าง สุดยอดละ โอเค
ซอส
อ๋อพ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 อโอ
อ้าว โอ้โห
อื้
สุดยอดสุดยอด
มโอเค
ครับนี่แหละครับพักอืม
ซอสเค็มแต่ดี
เวียบวิบน้ำปลาแห้งที่ว่าปิดใส่เสื้อพี่
ว่าไปเลย ว่าผมปิดนี่
เออปิดแห้ง
ฝา
อ่ะมา
อ่ะ
พร้อมเสิร์ฟ โอ้โห
มา
หอมด้วย
จะได้คนน้อยไปน้อย ครับเซียนใช้กำลังจะมา ฉันเอื้อเกิดขอหยัดไม่ตั้งแต่หัวคลิปแล้วนะครับ
พอแล้วปิด กินเสียง
อืมนี่ครับ น้ำจะออกสีเหลืองนี่เพราะว่าเขาใส่อัน
ผงกะหรี่
ผงกะหรี่นะครับ
พ่อละไอ้
มาพร้อมละเข้าอุ่นๆโอ้โหสุดยอด พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเสิร์ฟเพื่อเสียงอุ่ยเลยวะนี่มาวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกเนี่ยคือ <coughs> ก้อนของกินเนาะรสชาติจะเป็นได้ห้องอ่ะครับ <coughs> อ่าช่วงนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะครับอ่าไม่ได้สนับสนุนในการกินเหล้านะครับ แต่ทีมงานเราต้องมีสโลแกนครับกับยาฆ่าเชื้อนะครับ
เผ็ด เดี๋ยวจะหูซึก
อ่าหวังว่าคนที่เข้ามาดูคงเข้าใจนะครับ
มันเด้าลิ้นที่หลังนะ
นะ
เด้าลิ้นที่หลังเด้อ
กินพักไง หมูสอดข้างในก่อน
ก็เหมือนว่านั่นตีเขาไปกินอยู่ปุ่นนะ
อ่าจากอย่างที่ได้
อืมพอละ
ฮะ
มันพอแล้วมันพอแล้ว
อ่า
เผ็ดก็ได้ละพอละ
เนาะ
เดี๋ยวมันเด้าเดี๋ยวไม่เด้า
อร่อย โอ้อร่อยอร่อย
เดี๋ยวไม่เด้าลิ้นที่หลังเด้อ
อืมอุ้ย
ครับผม
มันมีเครื่องเทศ
หอม
เดี๋ยวข้าเชื่อไปไหน
มาเป็นยังครับพี่เดี๋ยวเรา
แต่นี่ สาธุอันกับมาซื้อแล้วนะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่มันยกกะ
เดี๋ยวก่อนกินก่อนกินก่อนกินก่อน
มันยกก็ได้เนาะมันยกกับเมาแล้วอืม รู้สภาพครับน้องเบาของ
อืม เจเมาอันนั้นนั่น
ได้
เนี่ย ถ้ากินเนี่ยตอนเนี้ยมันยังบ่เผ็ดเหรอครับ กินไปกินมาเดี๋ยวมันจะ ขันว่าอีสานเนาะ ไม่เดาลิ้นไหม เดับเดับเดับมันจะเผ็ดไหม
เออ
ยี่หลี
เออ
ขนาดผมเป็นคนกินเผ็ดเลยครับ
ดิ
ครับ
อืม
เอาละเริ่มเผ็ดละ
อืม
แย่อยู่
โอ้เค็มอ่ะ
กวดออกปากเลย
เออ
อันนี้พริกนี่บ่เผ็ดปานใดแต่พริกนี่แล้วมันเผ็ด
อืมลองเหรอ ลองเหรอ
ฮะ
ลองเหรอ
มันจะอึกนะครับ
พริกหนุ่มไปเพชรอย่าง
พริกหนุ่ม ถ้าพริกแกงจะ
นี่แกจะเพชร
จะหวาน
เออถ้าพริกพริกซุกใช่ไหมแบบเพชรไปไงหวานจวก
ว่าไปเรื่อย
แต่โอ้ถ้าเสร็จแกไปนอนพอมุยมันเลยนะครับ ฮันเนาะ
บอกแล้วมันหวาน อืม
อืม
กับเขา
อืม
มันกรอบดีครับ
อืม
มันเป็นพริก
พริกนี่ผิดเป็นพริกหวาน
มันเป็นพริกหยวก
อืม
พริกหยวกที่เอามาเฮ็ดอีหยังวะโอ้ควันออกปากเลย เปิ้นเปิ้น
พริกหวานพริกหวาน
บกลี่เฮ็ดดาบผมแท้ละ
ใครอยากได้เจี้ยก็
เออกินข้าวเลยค่ะเนาะข้าวเหนียวก็มีเนาะเออ
ใครอยากได้เม็ดไปปลูกอ่ะ
อืม
พริกหวานนะ
อืม เออสบายใจดี
อืม
พริกหวานกับเผ็ดได้ได้แค่ข้าวเดียวผมเพราะผมแต่ก่อนผมกินเผ็ดอยู่แล้วครับ
อืม อืม
ผมใส่พริกก๋วยเตี๋ยวนี่เสียหาสอนครับ
อืมกะ เปิงอะแต่พี่แขกเราไปกับเปิงหันเมาตลอด เออมาขอจิ้มกัน
อย่าว่าบาป ไอ้ยัน
ฮะ
อย่าว่าบาป
เออ
ขี้แตกตลอด ท้องว่าดี
เออเออเออ
เรากิน กินเขาเนี่ย
โอ้ยนั่นกินข้าวแล้วนะเนาะ ครับจิ้มกำนะครับโอ้สูตร คั่วแห้ม ครับ หมูนะครับหมูสามชั้นถ้าใครชอบ ติดมันอ่าก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มี แล้วแต่คนชอบเนาะแต่สูตรนี่นะครับโอเคเลย โกโซนยอดโกโซนใบโกโซนนี่จริงๆมันเป็นง่ายนะครับ เอาเสียบ ถ้ามาจาก ต่างจังหวัดที่อยากจะได้เอาไปปลูกคือมือมาแถวดีอัน ทั้งเหนือเขาเนี่ยเอาเสียบขวดไว้เนาะหักก้านเอาเสียบขวดไว้แล้วก็ไปปลูกที่บ้านก็เป็นนะครับ
เผ็ดเลย
อืม
ตัวผมกิน ไปครับ
อืมได้ละเนาะ เผ็ดก็พอดีละ
กับข้าวหุงอะมั้ง
อืมเข้ามาแบบ
เหมาะอยู่ให้ มันตาปีเขายัง
อืม แสดงว่าฝีมือผมตกเหมือนกันนะอ่ะฝีมือเนี่ยเตือครับ แต่ก็ชอบทำได้ว่า ยังว่านะครับบางครั้ง ต้องกำเนี่ยกล้องถ่ายเนื้อกรนะครับเนาะ แล้วคนอื่นแบบ เขากำกล้องมาจากนะครับก็เลยไม่ช่วยกันเนี่ย บางคนก็ว่าเออบางเห็นเคยทำทำครับกูเตือ แต่ว่าเนี่ยปัญหาเรื่องเนี้ยถ่ายเนี่ยครับโอเคก่อน ไปนะครับ
ปัด
ครับ นี่ทีมงานเขาก็ได้ นำเสนอนะครับช่วยกันทำเนาะคั่วแห้มหมูนะครับ
เอาไปเอาตัวนั้น
อืมนี่ก็เป็นมีแฮมเมนูหนึ่ง
ลายน่ะ
เป็นกับข้าวก็ได้นะครับกับแก้มก็ดีนะครับ
เนี่ย เอานั่นนะเอานั่นมาเอานั่นมาเนี่ย
อ่าหัวหน้าจะเอาไก่ผงเนาะ คั่วแห้มก็ต้องมีน้ำคุกกิ๊กน้อยนะครับเนาะอืม ก็ นี่แฮมเมนูที่แนะนำแล้วก็นะครับคอยติดตามในช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี นะครับไม่ได้ลงหลายวันละอ่านะครับแกงผักกาดโอ้ล้ำขนาด ใส่ปลาปลาลิมหรือปลาจะเลาะหรือปลาช่อนนะห้องนั้นแหละยัง ครับ
ปลาคอ
อ่าเดี๋ยว
ป้าโทษ
ให้ยังน่ะ
คลิปหน้า <laughs> มีอย่างแนะนำก็คอยติดตามนะครับ
กินพริกหวานให้ว่ะโบ๊ะ
ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับใครไปเข้ามาดูแล้วก็
มันพริกเต นี่ก็
เข้าดูใหม่นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกดติดตามครับ ช่องชีวิตคนบ้านนอกทำช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับ
นี่มืองูครับ
อ่าเดี๋ยว เราจะมีคลิป อ่ามาลงเกือบทุกวันนั่นนะครับถ้ามาติดงานนะเนาะ เดี๋ยวจะหน้าเขาจะไปใส่กับฟันหม่องนะครับไปใจตุนกับตะเสือท่อง
ครับ
นะครับอ่าก็คอยติดตามโอเคครับ อ่าวันนี้ชีวิตคนมโนกับทีมงาน
เมียนาย
เมียนาย
เพ่ก่อน
<laughs> เออเอาอีกครั้งเหรอ
สำรองครับสำรอง
เออเออเจ้าปิ๊กกันเนาะ
เจ้าอยู่
โอเคครับขอบคุณครับผม
ขออนุญาตเจ้า